โอเค เรามาดูโจทย์แบบฝึกหัดที่ 7.2 กันนะ 1. วัตถุเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอ วัตถุเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอในแนววงกลม ด้วยอัตรา 20 รอบ ในเวลา 4 วินาที อ่ะ มี 1 คำแล้ว 20 รอบต่อวินาที อันนี้คืออะไร 20 รอบในเวลา 4 วินาที อันนี้คือเราต้องพยายามคิดเป็นเทียบเขาเรียกว่าเป็นการเทียบวิทยางเนาะ 20 รอบ ในเวลา 4 วินาที อ่ะ เดี๋ยวครูค่อยเขียนดีกว่า อ่ะ กอไก่เขาถามว่าค่าของการเคลื่อนที่มีค่าเป็นเท่าไหร่ พอหาค่าปุ๊บ ก็คืออะไร ค่าคือตัวแปร t ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ ต่อมาเขาให้หาอะไร ความถี่ของการเคลื่อนที่คืออะไร f ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็คอควายเขาให้หาอะไร อัตราเร็วของการเคลื่อนที่ ถ้ารัศมีของการเคลื่อนที่มีค่าเท่ากับอะไร 2 เมตร แสดงว่าอันนี้ 2 คืออะไร ระยะรัศมีก็คือตัว r อ่ะ ข้อนี้คือเขาไม่ถามอะไรเลย เขาถามแค่ว่าค่าเท่าไหร่ ความถี่เท่าไหร่ แล้วก็อัตราเร็วเท่าไหร่ อัตราเร็วเท่าไหร่ อ่ะ ทีเนี้ยเราต้องตีความจากคำว่า 20 รอบใน 4 วินาที คาบอันนี้คือ คาบนิยามมันคืออะไร เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบ 1 รอบ เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบ 1 รอบ เพราะฉะนั้นจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าอะไร 20 รอบ ใช้เวลากี่วิ 4 วินาที เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเทียบเป็นตัวอย่างคืออะไร ไอ้20 รอบเนี่ย 4 วิ ถ้า 1 รอบอ่ะเป็นกี่วิ ก็ต้องเอาอะไร วิธีการเทียบคือถ้าเราอยากรู้อะไร ถ้าเกิดเราอยากรู้ t ใช่ไหม t คือเวลา เราต้องเอาเวลาไว้ทางด้านขวามือ แล้วเราก็เอารอบเนี่ยไว้อยู่ทางซ้ายมือ ประโยคแรกคือประโยคบนสุดก็คือเป็นประโยคที่เขาให้มา ประโยคล่างคือที่เราอยากรู้ เพราะฉะนั้นค่าตัวนี้ก็คือค่ามันคือเวลา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเวลาที่ใช้ใน1รอบ เพราะฉะนั้นประโยคล่างเนี่ยคือเราต้องใส่ว่า1รอบเข้าไป เพราะฉะนั้น20 รอบ 4 วินาที ถ้า1รอบก็ต้องใช้เวลากี่วิ 1 4ลงมาข้างล่าง เอา20มาหาร อันนี้คือการเทียบเป็นอัตรยางนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็ลองไปเปิดหาทวนๆดู เรื่องการเทียบเป็นอัตรยาง แล้วก็1รอบเนี่ยแทงมาแล้วปุ๊บ แล้วก็มาคูณ1ดึง4ลงมา เอา20ลงมาหาร แล้วก็1แทงไปคูณ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายคือ4หาร20นะ แล้วคูณกัน1 อ่ะ เขียนอย่างนี้แหละ4 1 4 4 5 20นะคำตอบคืออะไร1ส่วน5อันนี้คือคาบ1ส่วน5อ่ะถ้าเกิดเฉลยว่าเป็น0เป็น 0.2 ใช่ไหมอ่ะเราลอง อ่ะคูณ2ข้างบนและล่างเป็นอะไร ข้างล่างเหลือ2เอ้ยข้างบนเหลือ2ข้างล่างเหลือ10ก็คือ t เท่ากับ 0.2 นั่นเอง ตรงกันนะ ขอไข่อันนี้ก็ไก่ ขอไข่ง่ายนะขอไข่คือเขาถามว่าแล้วความถี่มีค่าเป็นเท่าไหร่ ความถี่ตัวเนี้ยเมื่อกี้เราได้ t มาแล้วใช่ไหม t คือคาบเราก็รู้สมการนี้ใช่ไหม ความถี่มีค่าเท่ากับ1ส่วนคาบหรือคาบเท่ากับ1ส่วนความถี่คือมันสลับกันได้ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็อะไร ความถี่เท่ากับ1ส่วนคาบเพราะฉะนั้น1ก็คือ1คาบคืออะไรเมื่อกี้เราคิดแล้วเป็น 0.2 ดังนั้นความถี่มีค่าเป็น อ่ะใส่ จุดใช่ไหมก็ถอยหลัง1จุดเติม0ข้างบน1ตัว ก็เป็น10หาร2เพราะฉะนั้นความถี่คืออะไร5ซึ่งความถี่อ่ะหน่วยที่ใช้ในความถี่นะจะเป็นอะไรเฮิร์ตซ์ ส่วนคาบ ความคาบคือเวลาเนี่ย หน่วยก็คือเป็นวินาที โอเค ทีนี้เขาถามว่าแล้วอัตราเร็วของการเคลื่อนที่มีค่าเป็นเท่าไหร่ อัตราเร็ว มีค่าเป็นเท่าไหร่ซึ่งอัตราเร็วปกติเราใช้อะไรสูตร s ส่วน t ใช่ป่ะแต่ข้อนี้เป็นไงมันคือวงกลม s ไม่มี t ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามใช้สูตรที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรวงกลมก็คือ v เท่ากับ โอเมก้า r v เท่ากับโอเมก้า r ซึ่ง r นี้คืออะไร r คือรัศมีของการเคลื่อนที่ใช่ไหมก็คือตัวนี้มีค่าเท่ากับ2เพราะฉะนั้น r ตัวเนี้ยเรามีแล้ว เหลืออะไร เหลือโอเมก้าตัวเนี้ยเราไม่รู้อะ เราทำไงดี อ่ะสูตรโอเมก้า ถ้าเกิดใครจำได้นะโอเมก้าเท่ากับอะไรเอ่ยโอเมก้าเท่ากับเซตาส่วนอะไร t หรือว่าอะไร2พายส่วน t หรือเท่ากับอะไร2พาย f ใช่ไหม2พาย f เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูอาจจะเอาโอเมก้าตัวนี้มีค่าเท่ากับอะไร2พาย f มาใช้ก็ได้อะ หรือว่าบางคนว่าครูหนูไม่ชอบ2พาย f หนูใช้2พายส่วน t ได้ไหม2พายแล้วส่วนด้วยคาบอะ2พายส่วน t ได้ไหมได้มีค่าเท่ากันแต่ครูใช้2พาย f เพราะว่าครูไม่ชอบใส่เศษส่วน และ r คืออะไร r ก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้น2คือ2 2คือ2นะพายคืออะไร 3.14 แล้ว f คืออะไร f ก็คือเมื่อกี้5เฮิร์ตซ์ ส่วน r คือรัศมีคืออะไรโจบอกมาแล้ว2อ่ะลองดูนะความเร็ว ถูกไหมเนี่ยครูยังไม่แน่ใจว่าถูกป่ะเนี่ย ขอกดเครื่องเลขแป๊บหนึ่ง2คูณ 3.14 คูณ5คูณ2โอเคตรงเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 62.8 เมตรต่อวินาที ข้อ 2 จงหาความเร่งสู่ศูนย์กลางของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนววงกลมรัศมี 16 เมตร อ่ะ มี 1 ตัวแล้ว โจทย์เขาบอกว่าอะไร ให้หาความเร่งสู่ศูนย์กลาง ความเร่งสู่ศูนย์กลางมันคือตัวแปร ความเร่งคือตัวแปรอะไร ตัวแปร a สู่ศูนย์กลางคืออะไร ห้อยด้วย c ไว้ ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ เคลื่อนที่ในแนววงกลมรัศมี 16 เมตร แสดงว่าอะไร บอกอะไรมา 16 เมตรนี่คืออะไร รัศมีมาว่ามีค่าเป็น 16 เมตร ด้วยอัตราเร็ว 40 เมตรต่อวินาที แสดงว่าอะไร หาความเร่งของวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมรัศมี 16 เมตร ด้วยอัตราเร็ว 40 เมตรต่อวินาที 40 อันนี้คืออะไร มันคืออัตราเร็วใช่ไหม เชิงเส้นหรือเชิงมุม นี่ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าเชิงเส้นหรือเชิงมุมให้เราดูหน่วย ถ้าเกิดเป็นเชิงมุมจะเป็นอะไร หน่วยครูเคยบอกแล้วว่าเป็นอะไร เรเดียนต่อวินาที แต่ถ้าเกิดเป็นเมตรต่อวินาทีแสดงว่าอะไร มันคือเชิงเส้น เชิงเส้นคือตัว v อัตราเร็วก็คือเป็นตัว v ปกติ อ่ะ โจทย์บอกมาเท่านี้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน แล้วก็ให้หาอะไร ความเร่งสู่ศูนย์กลาง อ่ะ เราใส่เลยว่าความเร่งสู่ศูนย์กลางสูตรเราจำได้ไหม v กำลังสองส่วนอะไร ส่วน r ใช่ไหม ความเร่งเท่ากับ v กำลังสองส่วน r เพราะฉะนั้น v กำลังสอง v คืออะไร 40 ยกกำลังสอง หารด้วยอะไร r รัศมีเท่าไหร่ 16 40คูณ40 เป็น 1,600 1,600 หารด้วยอะไร 16 ดังนั้น ความเร่งสู่ศูนย์กลางมีค่าเท่าไหร่ 100 หน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง โอเค อ่ะ ข้อ 3 ลูกกลม ลูกยางกลมลูกหนึ่งผูกไว้กับเชือกแล้วแกว่งให้เคลื่อนที่ตามแนววงกลม ครูพยายามวาดรูปนะ อันนี้จุดศูนย์กลางวงกลม แล้วก็มีเชือก แล้วก็ผูกไว้กับ ลูกยางกลม แล้วก็แกว่งเป็นวงกลม ให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมอย่างเงี้ย ตืดมาอย่างเงี้ย เขาบอกว่ารัศมีตัวเนี้ย ใช้คนละสีดีกว่า รัศมีตัวนี้ รัศมีเชือกตัวเนี้ยมีค่าเป็น 1.3 เมตร เขาบอกว่าการแกว่งเนี้ย แกว่งด้วยความถี่ 5 รอบต่อวินาที แสดงว่าอะไร มันคือความถี่ตัวแปรอะไรเอ่ย ตัวแปร f f อันนี้ตัวแปร r โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย โจทย์ถามหาว่าจงหาความเร่งสู่ศูนย์กลางของลูกยางวงกลมว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ แสดงว่าให้หาอะไร ให้หาความเร่งสู่ศูนย์กลางคือให้หาว่า AC ความเร่งสู่ศูนย์กลางคือห้อย C มีค่าเป็นเท่าไหร่ หาไงดีอะ เขาให้หาอะไรเราต้องใส่สูตรอะไร ถ้าเกิดเขาให้หาอะไรเราต้องพยายามใส่สูตรตรงนั้นไว้ก่อนแล้วเราค่อยไปตามหาว่าส่วนที่มันขาดหายเนี่ยคืออะไรอ่ะเพราะฉะนั้นเรามีสูตรเดียวที่เราจะหาความเร่งสู่ศูนย์กลางได้คืออะไร AC มีค่าเท่ากับ M เอ้ย AC มีค่าเท่ากับ V กำลังสอง ส่วนด้วย R อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเราดูจากโจทย์เราพบว่าไง R เรามีแล้วใช่ไหม R เรามีแล้วแต่ปัญหาคืออะไร V ตัวเนี้ยเราไม่มี มันคืออะไรมันคือความเร็วเชิงเส้นเราไม่มี เราหาจากอะไรดีอะ เพราะฉะนั้นเราพักไว้ก่อน เราตามหาอะไร หา v หาค่า v ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่หาจากอะไรดีอะ สูตรเดียวตอนนี้ที่ครูรู้นะสำหรับการที่แบบวงกลมที่เกี่ยวกับ v คือ v เท่ากับอะไรโอเมก้า r ใช่ไหม ทีเนี้ยโอเมก้าเรารู้ยังไม่รู้ใช่ไหมอ่ะเราก็พักไปแล้วก็เราหาอะไรหาโอเมก้าไว้ หาโอเมก้าเพื่อมาใส่อะไรใส่ตรงนี้ แล้วเราก็หา v เพื่อใส่อะไรใส่ตรงนี้ ยากไหม ดูซับซ้อนนะอ่ะหาโอเมก้า โอเมก้าเราหาอย่างไรดีสูตรคืออะไรโอเมก้าเท่ากับ2พาย f หรือ2พายส่วน t ก็ได้ ขึ้นอยู่ว่าเรามีอะไรแล้วพอเราไปดูที่โจทย์ปุ๊บเรามีอะไรเรามีความถี่เพราะฉะนั้นเราควรใช้สูตรไหนสูตรนี้ อันนี้เราก็ลบไปก่อนไม่เป็นไรเราไม่ใช้เอาไปใช้โอกาสหน้า เพราะฉะนั้นโอเมก้าเราออกนะก็คือโอเมก้าเท่ากับ2พาย f ก็คืออะไร2ก็คือ2 f อ่ะเอ้ยโทษที2คือ2พายคืออะไร 3.14 f คืออะไรโจทย์บอกมาแล้ว5นี่ f คือ5ดังนั้นโอเมก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่ะกดเครื่องคิดเลข2คูณ 3.14 คูณ 5 มีค่าเป็น 31.14 เอ้ย 31.4 เรเดียน ต่อวินาทีแล้วเราก็เอาค่านี้กลับไปใส่ เนาะ เพราะฉะนั้น โอเมก้ามีค่าเท่ากับ 31.4 แล้ว r ล่ะรัศมีเขาบอกมายัง นี่บอกมาแล้วใช่ไหมมันคืออะไร 1.3 ดังนั้น ค่า v หรือว่าอัตราเร็วเชิงเส้นเนี่ยมีค่าเป็นอะไร 31.4 คูณกับ 1.3 มีค่าเป็น 40.82 เมตรต่อวินาทีเราก็เอาค่านี้ไปอะไร มาใส่ เพราะฉะนั้น มันคืออะไร v กำลังสองคือ 40.82 ยกกำลังสอง หารด้วยอะไรรัศมีคือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 1.3 อ่ะลองคิดเลขดู มีค่าเป็น 1,281.75 เมตร per sec square อ่ะถูกแล้ว ข้อ4เขาบอกว่าในการแกว่งชุดทดลองเคลื่อนที่แบบวงกลมให้จุกยางเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวในแนวระดับ อ่ะคืออันนี้เขาจะมีแบบไม้เป็นคล้ายๆท่อ PVC ตัวนี้นะ แล้วก็มีเนี่ยแล้วก็มีเชือกแล้วก็มีจุกยางจุกยางให้เรานึกถึงเนี่ย คล้ายๆจุกไม้คอกอะที่เขาเอาไว้ปิดฝาไวน์อะเอ้ยที่เขาเอาไว้ปิดขวดไวน์อะนั่นแหละเป็นจุกยางสีดำตัวนี้แล้วเขาจะแกว่งเป็นรูปวงกลมอย่างนี้ นี่เนี่ยตัวนี้ เขาว่าปรากฏว่าขณะ นั้นเชือกเนี่ยทำมุม 20 องศากับแนวระดับตลอดเวลา คืออะไรเนี่ย อ๋อมันบอกว่ามันเคลื่อนที่เนี่ยอยู่ก็คือมันบอกว่ามันแหงๆขึ้นมาอีกประมาณ20 องศา มันกดลงมาอย่างนี้อ่ะถ้าเกิดครูว่าเนี้ยเราอาจจะไม่เข้าใจเป็นรูปอย่างนี้ เห็นนะเนี่ยมันตกลงมาอย่างเงี้ย เนี่ย20 องศาคืออย่างงี้สมมตินะครูมีไม้แกว่งใช่ป่ะ เห็นนะครูมีไม้แกว่งแล้วปกติครูต้องแกว่งอย่างนี้ถูกไหมก็คือมีทิศทางอะไรตั้งฉากกันแต่อันนี้ไม่ใช่ตรงที่บอกว่ามันกดลงมาอีก เนี่ยกดลงมาทั้งหมด20องศาคืออะไร1 2 3 4 5 6 7 9 10 20เนี่ยกดลงมา20 องศาคือมันกดลงมาจากเดิมที่คนต้องหมุนอย่างนี้ใช่ป่ะเป็นอย่างนี้แทนอย่างเงี้ยหมุนอย่างนี้แทน กดลงมาเป็นทั้งหมด20 องศาตลอดเวลา ถ้าขนาดน้ำหนักของขอเกี่ยวและน็อตใช้ ก็คือแรงดึง เนี่ยนะเนี่ยอย่างตัวเนี้ย มันจะลงมาข้างล่างตรงนี้แล้วก็จะมีการถ่วงน็อตไว้ถ่วงน้ำหนักไว้ตรงเนี้ยเขาว่าไอตัวน้ำหนักตัวเนี้ยถ่วงไว้เป็น 1.2 นิวตัน เขาให้หาแรกคืออะไรให้หาแรงเข้าสู่ แรงสู่ศูนย์กลางคืออะไร FC ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็อันที่สองให้หาอะไรความเร่งสู่ศูนย์กลาง โอเคความเร่งอ่ะครูไม่กลัวเพราะว่าถ้าเกิดเราได้ FC AC เราต้องได้ ทำยังไงดี วิธีการคือเราต้องแตกแรงก่อนนะปกติแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างเงี้ยไม่ได้ก็คือมันกดลงมา20 องศาเงี้ยเราไม่ได้เราต้องพยายามตีกลับไปว่าเฮ้ยแล้วที่กดลงมาตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันอยู่ในแนวเนี้ยเป็นเท่าไหร่ในแนวปกติที่มันต้องควรเคลื่อนที่แบบปกติแบบขนาดเนี้ย จากเดิมตรงเนี้ยเราต้องพยายามแตกแรงให้กลับขึ้นมาอย่างนี้ให้ได้ ว่าตรงเนี้ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่ะ ยังไงดี อันนี้กวาดมาแล้วผ่านมุมป่ะ กวาดมาแล้วผ่านมุมใช้อะไร ใช้คอสของมุมอะไร มุม20ก็คือเป็นคอส20แล้วก็อย่าลืมอะไร อันเนี้ย วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่มาอย่างนี้ มันถูกดึงด้วยอะไรดึงด้วยเชือกเส้นเดียวกันตรงนี้ ด้วย 1.2 มันถึงสามารถอยู่ เป็นวงกลมอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ถ่วงตรงนี้เป็นไงวัตถุก็จะเคลื่อนที่กระเด็นออกไปข้างนอกแสดงว่า อะไรแสดงว่าตรงเนี้ยมันมีแรงเวกเตอร์เป็นเท่าไหร่ 1.2 นิวตันนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือเวกเตอร์ 1.2 นิวตัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากวาดไปปุ๊บแล้วผ่านมุมใช้ cos 20เราก็อย่าลืมเอาอะไรเอาเวกเตอร์เนี่ยเข้าไปคูณด้วยคือ 1.2 เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆคืออันเนี้ยมันจะมี <coughs> ค่าเท่ากับแรงสู่ศูนย์กลางพอดีเพราะว่ามันเป็นทิศตรงข้ามกับแรงสู่ศูนย์กลางไงมันเป็นแรงปฏิกิริยากันเพราะฉะนั้นแรงสู่ศูนย์กลางจึงมีค่าเท่ากับอะไร ก็คือแรงที่ถ่วงน้ำหนักเมื่อกี้ แรงที่ถ่วงน้ำหนัก นี่นะ คูณกับค่าอะไรคูณกับค่า cos ที่เราแตกมุมมา cos เซตา ซึ่งแรงที่ถ่วงน้ำหนักมีค่าอะไร 1.2 ส่วนอันนี้คืออะไร cos คือ cos มุมอะไร มุม20องศา ซึ่งค่า cos 20องศามีค่าเท่ากับ เดี๋ยวนะ cos 20องศา กดแป๊บ cos 20องศามีค่าเป็น 0.939 0.939 แล้วคูณกับอะไร 1.2 มีค่าเป็น 1.128 นิวตัน มีค่ากับ 1.128 นิวตันเพราะฉะนั้นอันนี้เราตอบแล้วว่าเป็นอะไร แต่ว่าอันนี้เขาเฉลี่ยเขาปัดขึ้นก็คือ 1.13 ทีนี้ข้อขอไข่เขาให้หาอะไรให้หาว่าแล้วความเร่งสู่ศูนย์กลางมีค่าเท่าไหร่เราต้องเอาสูตรไหนดี ขอไข่ตรงนี้ดีกว่า ขอไข่คือเราหาจากนี้ FC มีค่าเท่ากับอะไร เท่ากับ จากกฎข้อที่2คืออะไร F เท่ากับ ma ดังนั้น FC ก็คือมีค่าเท่ากับ m คูณกับ AC เพราะฉะนั้นเราต้องการ AC เราจึงย้าย m ลงมาหารแล้วก็สลับข้างซ้ายขวาเห็นไหมเขียนช้าๆก็ได้ หาร m ก่อนแล้วก็เป็น AC แล้วก็สลับข้างซ้ายขวานะเป็น AC มีค่าเท่ากับ FC หารด้วย m FC เราหาแล้วจากข้อกอไก่ใช่ไหมตรงนี้ 1.13 ส่วน m มีค่าอะไรมวล บอกมายัง มวล ทีนี้ปัญหาคือมวลเขาไม่ได้บอกมาเราทำไงดีอะ มวลเขาไม่ได้บอกมา ทำยังไงดี ทำยังไงดี อ่ะคืออย่างนี้ อันเนี้ย เดี๋ยววาดใหม่ดีกว่า ไม่สวยเลย มันคือเป็นท่อนี้หนึ่งอัน นี่นะแล้วก็ผูกเชือกไว้ทีนี้เชือกมันอยู่ต่ำกว่าจุด เชือกมันต่ำกว่าจุดเนี้ยอันนี้คือภาพ2มิตินะไม่ใช่3มิตินะมันต่ำลงมาทั้งหมด20องศา ซึ่งมันถูกถ่วงน้ำหนักด้วยอะไร ด้วย F ใช่ไหมก็คือแรงนะ อันนี้คือ 1.2 นิวตัน ทีเนี้ยถ้าเกิดเราต้องการรู้ว่ามวลเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็จะอย่างนี้ F ตัวเนี้ยมันคืออะไร F ตัวเนี้ยมันคือแรงอะไร แรง mg แต่ตัวเนี้ยเราบอกว่า F มันคือ1mg ตัวเนี้ยมันมีค่าเท่ากับ 1.2 ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะเราต้องแตกแรงตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นี่แตกอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นกวาดมาปุ๊บแรงไม่ผ่านมุมใช้อะไร ใช้ไซน์มุมอะไรมุม20แล้วเราค่อยเอาอะไร 1.2 เข้ามาคูณ เพราะว่าตรงนี้เป็นอะไร 1.2 การถ่วงน้ำหนักตรงนี้คือตรงนี้มันเป็นเชือกเส้นเดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือ 1.2 และอันนี้ก็ 1.2 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า F เท่ากับ 1.2 เท่ากับ mg อย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องพยายามแตกแรงมาก่อนให้อยู่ ทางข้างล่างนี้แล้วจึงเท่ากับ mg เพราะฉะนั้นF ก็คือ แรงเมื่อกี้แรงที่ถ่วงน้ำหนัก แรงที่ถ่วงน้ำหนัก โอเขียนช่วยใหม่ไหม แรงที่ถ่วงน้ำหนัก คูณค่าอะไร ค่าไซน์ของมุมนั้น เพราะฉะนั้นมันคืออะไรถ่วงน้ำหนักเป็น 1.2 ไซน์คือไซน์ มุมนั้นคือ 20 องศามีค่าเท่ากับ mg เป้าหมายเราคือเราต้องการอะไร เราต้องการ m ตัวเนี้ยเพื่อไปใส่ค่าเพื่อไปใส่ฝั่งนี้ นี่ แล้วก็เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องย้าย m ให้อยู่ตัวเดียวเราจึงย้าย g จากคูณอยู่มาอะไร มาหารซะ เพราะฉะนั้นครูก็กดเครื่องคิดเลขนะไซน์20มีค่าเป็น แป๊บนะ ไซน์20มีค่าเป็น 0.342 เนี่ยค่า g คือประมาณ ครูใช้10นะเพราะว่าขี้เกียจคิดเลขอ่ะ เป็น 1.2 คูณกับ 0.342 แล้วก็หารด้วย10เป็น 0.041 เพราะฉะนั้นมวลตัวนี้มีค่าเท่ากับ 0.041 แล้วเราก็เอาตัวนี้มาเข้ามาแทนค่า ตัว m ตัวนี้เป็น 0.041 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 27.53 ประมาณนี้คำตอบ อ่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้ายของบทนี้ของวิชานี้ด้วยวิชาฟิสิกส์ 2 นะ วงโคจรของดวงจันทร์รอบโลกมีรัศมีประมาณ 38,400 กิโลเมตร แล้วก็มีคาบ โคจรของดวงจันทร์เนี่ยทั้งหมด 27.3 วันอ่ะเราค่อยๆดูทีละตัวเลขนะ โลกนะวงโคจรดวงจันทร์รอบโลกนี่นะเนี่ยอ่ะครูว่าอย่างนี้ดีกว่า ดวงจันทร์เสี้ยวๆอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็โลก เพราะว่าโลกกับดวงจันทร์ตัวนี้มีระยะรัศมีประมาณ ตัวนี้นะประมาณ 38,400 เอ้ย 300,000ดิ 384,000 กิโลเมตร เพราะว่าวงโคจรตัวเนี้ยดวงจันทร์เนี่ยครบหนึ่งรอบเนี่ย โคจรรอบโลกตัวเนี้ย เคลื่อนที่เป็นวงกลมเนี่ยครบหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 27.3 วัน วันนะ อัตราเร็วเขาถามหาอะไรอัตราเร็วของดวงจันทร์ เทียบกับโลก มีค่าเป็นเท่าไหร่ อัตราเร็วของดวงจันทร์ก็คืออะไรเขาให้หาอะไร ให้หาอัตราเร็วของดวงจันทร์ไม่ใช่อัตราเร็วเชิงมุมนะเป็นอัตราเร็วปกติเชิงเส้นของดวงจันทร์ตัวนี้ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่หายังไงดี เขาถามหาอะไร v ของดวงจันทร์ เขียนเดียวให้มันสั้นๆ v จันทร์แล้วกัน v จันทร์ มีค่าเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง เรามีรัศมี ซึ่งก่อนจะมาใช้ก็ต้องอะไรแปลงค่าก่อนเพราะมันคือกิโลเมตร แล้วเราก็มีค่าใช่ไหมค่าคืออะไรตัว t ซึ่งก่อนจะใช้ต้องอะไรแปลงค่าก่อนเพราะว่ามันคือหน่วยของอะไรหน่วยของวันเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีตัวแปรอะไรบ้างเรามีตัว r เรามีตัว t แล้วเราต้องการหาอะไรต้องการหา v สูตรไหนดีอะ ตอนนี้ครูปิ๊งอยู่สูตรเดียวที่สูตรของความเร็วที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องวงกลมเนี้ยครูมีสูตรเดียวคืออะไร v เท่ากับโอเมก้า r ถูกต้องไหม แล้วทีเนี้ยโอเมก้าโจทย์ก็ไม่ได้บอกมาเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามไปยุ่งเกี่ยวกับอย่างอื่นพอเราเหลือบไปมองดูไปไงเฮ้ยมันมี t นี่หว่าแสดงว่าอะไรเราควรต้องใช้สูตรอะไรโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วนด้วยอะไร t ประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นครูขอแปลงนี้นะเพราะฉะนั้นโอเมก้ามีค่าเท่ากับอะไร2พายส่วนด้วย t คูณกับ r เท่ากับความเร็ว อ่ะ เราลองมาเช็คตัวแปรดู2คือ2มีอยู่แล้วพายคือ 3.14 t คือเรามียัง t มีแล้ว r มียัง r มีแล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถแทนค่าได้เลยอ่ะเป็น2ก็2พายคือ 3.14 t อ่ะ t เราห้ามใช้ 27.3 วันเราต้องแปลงจากวันให้กลายเป็นอะไร วินาทีให้ได้ก่อน หรือว่าถ้าเกิดเรา อ๋อ โจทย์บอกแล้วว่าเป็นอะไร หน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะไม่หาความเร็วในหน่วยของเมตรต่อวินาทีแต่เราจะหาเป็นอะไรกิโลเมตรต่อชั่วโมงแทนเพราะฉะนั้นเราต้องแปลง จากวันตัวนี้ให้กลายเป็นอะไรชั่วโมงแทนเพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าอะไร 27.3 วันเป็นกี่ชั่วโมง1วันมี24ชั่วโมงเพราะฉะนั้น 27.3 วันต้องมีกี่ชั่วโมง ก็ 27.3 คูณกับอะไร24ทันไหม ฮะโอเคนะ1วันมี24ชั่วโมงเพราะฉะนั้น2วันคืออะไรก็2คูณ24 3วันคืออะไร3วันคูณ3คูณ24 4วันคืออะไร4คูณ24เพราะฉะนั้น 27.3 วันคืออะไร 27.3 คูณ24ชั่วโมง เพราะฉะนั้น 27.3 วันมีค่าเป็น 27.3 คูณ24ชั่วโมง โอเคทีเสร็จแล้วนะทีนี้รัศมีอ่ะ รัศมีคือ 384,000 กิโลเมตรโอเคซึ่งโจทย์หน่วยที่เราต้องการคืออะไรกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นกิโลเมตรเราใช้ได้เลยไหม ใช้ได้แล้วเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องการเป็นเมตรแล้วเราต้องการเป็นกิโลเมตรเพราะฉะนั้นเราสามารถคูณได้เลยว่าเป็น 384000อ่ะคิดเลขออกมา เศษส่วน2พาย หารด้วย 27.3 คูณกับ 24 แล้วข้างบนก็คูณกับ 384000 คำตอบก็คือ 3.6 3.682 คูณกับ 10 ยกกำลัง 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คำตอบถูกแล้วถูกแล้ว โอเคก็ เนื้อหาในฟิสิกส์ 2 ก็น่าจบลงที่ตรงนี้เนาะก็ ปีหน้าเราก็ขึ้นม.5 แล้วก็ขอให้พยายามตั้งใจเรียนฟิสิกส์เนาะเพราะว่าฟิสิกส์เป็นวิชาที่ยากครูไม่เคยบอกว่าฟิสิกส์ง่ายเพราะฉะนั้นฟิสิกส์เป็นวิชาที่ยากเราต้องยิ่งยากเท่าไหร่เรายิ่งต้องตั้งใจแต่เชื่อครูว่าอะไรที่มันยากเนี่ยมันพิเศษเสมอเพราะว่าถ้าเกิดวิชาง่ายๆทุกคนก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยวิชาง่ายๆเราก็ได้แต่ว่าพอมาถึงวิชายากปุ๊บเราได้แสดงว่าเราพิเศษไหมเราพิเศษเพราะฉะนั้นคนที่พิเศษมักจะได้อะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นเขาเสมอเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีแล้วก็มีความพยายามอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆโชคดีเอาไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการบ๊ายบาย